รางวัล คู่จิ้นชายแห่งปี Male Couple of the Year เอ็ม เอฟ หนึ่ง บิวกิน พุทธิพงศ์ พีพีกฤษ เอ็ม เอฟ สอง วิลเลียม จักรพัฒน์ เอส สุภะ เอ็ม เอฟ สาม ซีพฤกษ์ นุนิว ชวรินทร์ เอ็ม เอฟ สี่ ต้าอู พิทยา ออฟโรด กันตพล เอ็ม เอฟ ห้า เมกกี้ รัชตะ บาส หัสนัท เอ็ม เอฟ หก เก่งหาริศ น้ำปิง นภัสกร เอ็ม เอฟ เจ็ด เจด เจดพิพัฒน์ ไบเบิล วิชพาส เอ็ม เอฟ แปด เพิร์ธ ธนพล แซนต้า พงศพัก เอ็ม เอฟ เก้า จอส เวอาร์ กวิน แคสกี้ เอ็ม เอฟ สิบ คริส พีรวัตร สิงโต ปราชญา ร่วมโหวต ร่วมเชียร์ ดาราศิลปินที่คุณชื่นชอบ ผ่าน สาม ช่องทาง โหวตผ่าน เอส เอ็ม เอส ด้วยการพิมพ์รหัสศิลปิน และส่งข้อความผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส มาที่หมายเลข สี่หกแปดเก้าเก้าแปดแปด โหวต หนึ่ง คะแนน ครั้งละ หก บาท หมายเลข สี่หกแปดเก้าหกหกหก โหวต สิบ คะแนน ครั้งละ หกสิบ บาท โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตผ่านคูปอง Big Vote โดยการเขียนรหัสศิลปินที่คุณชื่นชอบลงบนคูปอง แล้วส่งกลับมาที่กองบรรณาธิการ mayatv คูปอง Big Vote หนึ่ง ใบ โหวตได้ ห้าสิบ คะแนน วิธีการสั่งซื้อสามารถสั่งได้ที่ทาง ไอ ดี ไลน์ โหวตผ่านระบบ ONLINE ดับเบิลยู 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 ดอท maya ขีด channel ดอท คอม สามารถโหวตได้ทั่วโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โหวตได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง โหวตพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้